สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องมยุรี ชาแนลค่ะ เดี๋ยวพบกันที่ร้านอาหารมหัศจรรย์เกาะยอนะคะ
เอาปลาหมึกที่ต้มหวานเนี่ย
ชมวิวสวยๆค่ะ
ต้องใช้หมึกไข่หรือหมึก
จากทะเลนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันได้เลยนะคะ
หมึกต้มหวานหนึ่งค่ะ
มาเลยค่ะ
ถ้าเป็นหมึกธรรมดาไม่ไข่ไม่มีใช่ไหมคะ
ระหว่างรออาหารนะคะ
อันนี้เจ้าภาพ
ไม่ต้องไข่ดีกว่า
ชมวิวสวยๆไปก่อนนะคะ ทะเลของสงขลาค่ะ ที่เกาะยอ สวยมาก
นั่นเลยเดี๋ยวไม่พอกินเห็นบอกว่าอะไรเหรอ เหลือหมึกมาสองนะคะทุกอย่างเอาเป็นสองกันแล้วกันเนาะ
บรรยากาศดีมากเลย ถ้าใครมีโอกาสไปชมกันได้นะคะ ที่ร้านอาหารมหัศจรรย์เกาะยอค่ะ
อะไรก็ได้ สองดีกว่า เอาปลาหมึกที่ต้มหวานเนี่ย ต้องใช้หมึกไข่หรือหมึกธรรมดา เสียวจัง
หมึกต้มหวานหนึ่งค่ะ
ถ้าเป็นหมึกธรรมดาไม่ไข่ไม่มีใช่ไหมคะ
มีค่ะ
อันนี้เจ้าภาพ
ไม่ต้องไข่ดีกว่า
พี่ใหม่นั่ง
เอาแล้วแต่ นั่นเลยเดี๋ยวไม่พอกินเห็นบอกว่าอะไรเหรอ เหลือหมึกมาสองนะคะทุกอย่างเอาเป็นสองกันแล้วกันเนาะ
อะไร
อะไรก็ได้